สบายดีพี่น้อง สุขสบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับพอลล่ารากินีพี่น้อง พบพ้อยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ๋ย หากลับมาแต่เฮ็ดเวียกวัด เฮ็ดงานรวมเลย สิพากันเฮ็ดกิน เมนูมื้อนี้ก็เป็นเมนูปลาเคิงนะจ๊ะพี่น้อง ปลาคังนั่นเอง
นอนก็มี
มีปลานางมื้อใดบ่เช้า แต่จักโตของเช้า
สองตัว
ปลานางสองตัวอีก เออ ส่วนนี้มีแต่ปลานางบ่ มื้อเช้านี่ก็ได้ปลานางสองตัวพี่น้อง อันนี้ปลาเคิง เป็นปลาเคิงที่ได้แต่เมื่อวาน มื้อเช้านี่บ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เช้าได้แต่ปลานางแดง เมื่อวานนี้ก็ได้สามตัว ก็ไปฝากอำมาลากากีจ้า เอาเสร็จเมนูลวกจิ้มนะจ๊ะพี่น้อง นี่ลวกใส่เตาไฟฟ้าปะ เฮ็ดเมนูลวกจิ้มแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มแบบรสเด็ดแซ่บๆ นะจ๊ะพี่น้อง มากินนำกันนะจ้า ตอนนี้กำลังหั่นเนื้ออยู่ เนื้อเพิ่นก็สีขาว ก้างก็บ่มีนะพี่น้อง ปลาคังนะ ปลาเคิงเห็นบ่ เนื้อสีขาว ก้างก็บ่มี มื้อนั้นพากันคั่นมาเฮ็ดคือซาซิมิก็แซ่บแซ่บ เนื้อมันกรอบๆ พี่น้อง ของอร่อยมาเด้อจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เนื้อปลาเคิงมันสีขาวจังซี่ล่ะพี่น้อง สิบ่มีกระดูก อันนี้ส่วนนี้สิเป็นกระดูกมัน วันนี้ก็จะเอาเมนูลวกจิ้มแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้า กินแกล้มกับเหล้าขาวสักเป๊กหนึ่งพี่น้อง สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็สิเสนอเมนูปลาคังลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ้า หม้อกระเดือดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ใส่กระดูกก่อนนะ
เนื้อขาวๆ ใสๆ เลยจ้า แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง
ต้มมันสุกกัน
อาหารมื้อนี้ก็บ่ได้ใช้เงินซื้อดอกพี่น้อง หาเองทั้งนั้น ผักบุ้งก็เก็บมาจากสวนจ้า
เดี๋ยวไปเก็บ
นี่จ้ะพี่น้อง เนื้อปลาก็ใส่ลงไปจ้า เอากระดูกใส่ลงไปก่อนพี่น้อง ส่วนเนื้อเราก็สิลวกจิ้มเอา กินกับน้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์จ้า จิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งนะจ๊ะ ขวดละ 70 บาท อยู่ลาวพี่น้อง แพงบ่ ขวดละ 70 บาท ไทยจำไม่ผิดมันจะ 60 50
ขวดใหญ่นะ 80 อยู่ครับ
เนื้อสดๆ เนื้อขาวๆ แล้วพี่น้องเอากระสิจิ้มนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่น้องเอามากินนำกันจ้า ลวกจิ้มปลาคังจ้า
ข้าวเก้าอันนี้
จ้ะ แซ่บแท้แน่นอน
กินยังไง กินเนื้อปลา ปลามันสุกแล้ว
มันแซ่บนะ ปลาคังลวกจิ้มนะพี่น้องเอ้ย ปลาดอลลี่อายนะจ๊ะ
ถ้าอยู่ร้านอาหารสุดนี่ห่วย มีด้วยกัน 500 1,000
พันละ จาน
กินอย่างนี้
มาแม่หลับอีกครับ มา มากินปลากับแม่มา
กินข้าว
กินปะ
เนาะ
ลาสกินอยู่
สบายดีป้าลุง สบายดี สบายดีป้าลุงปะ
ไปป้าลุงไหม
เดี๋ยวดูบอก ยัง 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 ยัง
มาเลย มา มากันแม่
ข่อยจะปลากินแล้วมีข้าวนะ
ปลามันเผ็ด
มา
เผ็ด มันใส่น้ำจิ้ม
เอาซอสไป
เอาซอสปลาไป
เอาเลยครับ ซอสน้อย
ซอสน้อยมาเลย แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไปดูกินนำกันจ้า ปลาคังลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ้า
แซ่บ เนื้อมันแข็ง
มันเป็นปลาสดพี่น้อง เนื้อกะสีเหลือง สีขาว สีใส โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่ากินนำกัน ฉันก็บ่ได้ไปใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหาขึ้นมาเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด บ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง ทีแรกพอเราสิคิดว่ามื้อสองมื้ออาจสิแล้ว
อีกสอง
บ่จ้า เพราะว่าเพื่อสิได้ล็อกหนึ่งหั้นนะ เพราะว่าเฮาใช้แฮงคน เฮาบ่ได้ใช้รถเทเนาะ
อีกสอง
แม่นบ่แม่นลูก บ่แม่น
อีกสอง
ใช้แฮงคน ใช้รถ ใช้แฮงคนมันกะเฮ็ดได้มื้อละล็อกสองล็อกพี่น้อง เพราะว่ามันหนา เฮ็ดหนาแฮง 15 เซนพี่น้อง
เ
พื่อสิเทได้ล็อกหนึ่ง โอ้ บ่แม่นง่ายว่าใส่โมกปูนแบบว่าใส่แรงคนอะนะพี่น้องเนาะ ก็คือใส่รถเท แต่ช่วงเฮ็ดถนนหมู่บ้านนะ ช่วงที่เฮ็ดถนนหมู่บ้านนะพี่น้อง ใช้เวลาเป็นเดือน เดือน 2 เดือนพู้น แต่ว่าเฮาเฮ็ด เฮาสิแบ่งหน่วย สิแบ่งหน่วย แบ่งหยัง
เอาเข่า
มื้อนี้ไอ้ซอยนี่เฮ็ด มื้อนี้คุ้มนี่เฮ็ด เฮาก็สิแบ่งเป็น ส่วนหมู่บ้านมี 10 คุ้ม มี 10 หน่วย เฮาก็สิแบ่งว่า มื้อนี้หน่วยนั่นเฮ็ด มื้อนี้หน่วยนั่นเฮ็ด ก็เฮ็ดบ่หลายพี่น้อง มื้อละสามล็อกต่อหน่วย ก็เฮ็ดวนเวียนกันไป เฮ็ดแต่เช้า เฮ็ดแล้วสามล็อกก็คือพัก แล้วก็เสร็จแต่เช้าฮอดเที่ยง หลังจากนั้นก็ต้องเฮ็ดเวียกงานเจ้าของพี่น้อง ก็สิจัดแบ่งไปหมดนั่น แต่เฮ็ดรอบนี้นี่บ่ได้แบ่ง เพราะว่ามันก็บ่หลาย เพราะว่าอีกอย่างเด็กน้อยก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วพากันเร่ง ก็เลยเฮ็ดเบิดหมู่บ้าน เบิดหมู่บ้านก็บ่ได้ถึงขนาดว่าเบิดหมู่บ้าน แค่เพิ่นก็ประกาศบอกว่า ผู้ใดสิลงมาเฮ็ด แต่ให้ประกาศให้ลงไปเฮ็ดซอยกันเฮ็ดเวียกงานรวม ก็สิลงคน ก็ลงไปซอยคนละไม้คนละมือพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่แนวโฮมก็ไปเบิ่งนำกัน อันใดเหมาะสมและบ่เหมาะสมเนาะ คอนกรีตก็สิลาดเข้าไปจนฮอดหน้าไอ้ศาลาพุ้นล่ะพี่น้อง
พอแล้วลูก ใส่ลายเค็ม เอาบวงกิน นั่งกิน
แซ่บพี่น้อง กุ้งมันกรอบกรอบ มื้อเช้าเราได้ปลานางสองตัวพี่น้องเอ้ย
กินลูก
แซ่บบ่ล่ะ
ลองกินดูลูก
ไหนดิ
ครับ แซ่บ
มื้อนี้ฝนบ่ตก เมื่อวานตกเบิดมื้อพี่น้อง ตกริน คืนนี้ก็ตกริน วันวันตก
ตกอยู่สอง
ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เมื่อวาน
เราได้ปลาตอน
เขากันมา ตกแฮงเลย
บ่ได้ปลาตอน
น้ำมันตกแฮงแต่ว่ามันจืดเลย น้ำมันแห้งมันอิ่มบ่
อิ่ม
น้ำมันแข็ง เอาเผ็ดมาอีก มันแข็ง
แซ่บเลย
แซ่บหลาย เบิ่งในกล่อง กิน
แม่ แล้วก็ว่าเกิดได้
แต่มันบ่ค่อยมักกินปลาเคิงปานใดพี่น้อง
ตัวละ 10 โล ปลาตอนใหญ่ๆ เห็นบางๆ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้า จิ้มจุ่มไป ลวกจิ้มปลาเค็ง
กินไม่ได้ปลาหลายกินใบเลยทีเดียว
แซ่บ แซ่บปะล่ะ
กิน
โรงเรียนบ้านเฮาเขาสิบ่ได้เปิด
ยัง
โรงเรียนโซนบ้านนางมันเปิดเนี่ยพี่น้องโควิด สะหวันนะเขตเป็นเมืองที่รับนำเข้าไอ้ สะหวันนะเขตเป็นจังหวัดที่นำเข้าไอ้คนแรงงานจากไทยหลายที่สุด แล้วก็มันกำลังกระจายแล้วก็ ก็จะได้เปิดเทอมยากพี่น้อง ที่จริงมันต้องเปิดวันที่ 1 เลยพี่น้อง 1 มื้อนี้เนี่ยก็เป็นมื้อเปิดเทอมของทางลาว 1 กันยาพี่น้อง ทางบ้านจอนนี่เปิดแล้ว แต่บ้านอันนี้มันไม่เปิด
หลานไปโรงเรียนเหรอ ฮะ ไปโรงเรียน
โอ้
สิได้ขึ้นอยู่บ่ ป.1 บ่ บ่ล่ะ
เริ่มหัวกุดดิ
ฮะ
เริ่มหัวกุดได้หลาย
บ่
มันไป ไม่ไหน ไปยกมือเงินไป
หลายขึ้น ป.1 อยู่
นี่ไปไหนค่ะถึงเถอะ
ปลาคังลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาสดๆ จากธรรมชาติ
กินหมูเนาะ
หึ
กินหมู
เอากินข้างนอกปะ ไป แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อ กินอยู่ในเฮือนทางนี้แหละพี่น้อง
กินบรรยากาศของคือกัน มันเย็น
เฮือนก็ยังบ่ทันได้ทาสี บ่ทันได้หยังคักแล้วครับพี่น้อง งบประมาณเบิดก่อน ถ้าเดือนหน้าพุ้นแหละ แล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ จ้า นางอยากได้บ้าน นางอยากได้บ้านหลังเล็กๆ บ่แม่นบ้าน เรียกว่าเป็นแบบว่า หลังละห้องเดียวแล้วพี่น้อง มีระเบียงน้อยๆนะ อยู่แคมของเนาะ เฮ็ดแบบว่าสวน เฮ็ดบ้านสวนแบบว่าเฮ็ดหลังน้อยๆแบบว่าห้องเดียวพอจะได้นอนนะพี่น้อง แล้วก็มีระเบียงนั่งเล่นจังซี่นะ แคมตะฝั่งของ แคมท่า คันนางมีเงินนะ นางความหวัง นางความฝันนางเนาะ แล้วก็สิเอาไฟเข้านั่น แล้วก็สิปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ มันแคมของ เฮาก็ปลูกง่าย ว่าน้ำเฮาก็ปั๊มขึ้นมาจากของนะพี่น้อง ปลูกมันก็สิได้กิน และอีกอย่างพอมีบ้านสวนแบบนั้น เฮาก็อาจสิบ่ได้อยู่บ้านเรือนในแบบนี้ อาจสิออกไปนอนพุ้น อากาศมันดี ตื่นเช้ามาอากาศก็สดชื่นพี่น้อง กลางเว็นไปอยู่พุ้นก็สิเย็นสบายเนาะ แคมของมันเย็น ลมพัด
เอาที
มาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาเคิงแซ่บๆ นัว เนื้อแบบกรอบๆ แฮงเนาะ
เดี๋ยวต้องใหญ่กว่าจะ 10 โลเลย
ฝนตกสองมื้อเห็ดก็บ่ออกเลยเนาะ
เฮ้ย บ่เกินสองสามมื้อหรอก มันแดด แดดที่สองสามมื้อหรอก
อยากกินแกงเห็ดละจ้าพี่น้อง อยากไปหาเห็ดละจ้า
มันจะกลัว ที่บ้านจะมีที่ดีเนาะ ออกอยู่ มันสูง ที่บ้านจะมีครับ เสี่ยวผู้มีปู มันสูง
ไปปวกเขาออกก่อน
ดอกใหญ่ใช่ครับ ตัวมันพูดดอกใหญ่
บ้านเขาก็น้ำหลาย นาก็เป็นนาน้ำหลาย นาน้ำหลาย
ทำให้ตกตาแล้วตัว
เพื่อน้ำสิระบาย ปลาหลาย น้ำไม่ไหล ปลามันตอนนี้นะ
น้ำมันเติม
ฝนตกใหม่ ฝนตกกะซ้ำฝนตกใหม่ แล้วก็น้ำมันเลยบ่ไหล แล้วดินมันกลืน เพราะว่ามันแห้งแล้งเป็นเดือนแล้วนะ แซ่บหลายจ้า ปลาเคิงลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์จ้า สำหรับคนที่เล่นหวยเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆ รวยๆ จ้า ถูกรางวัลที่ 1 หรือว่าถูกสามตัวตรงเลยเด้อ แต่นางบ่ได้ซื้อหลายดอก นางซื้อ 6996 ตัวเดียว นางซื้อ 9669 ตัวเดียวแล้วก็ตัวละ 20 บาท เท่านั้นแหละ เนาะเอ้ย จุ่มปลานี่ว่าเลิศ เนื้อกรอบๆ แซ่บกว่าปลาดอลลี่พี่น้อง
ปลากระพงเผ็ดเนาะ
ตอนอยู่กรุงเทพนะ นางมากินสุกี้นะ นางมักกินแต่ปลาดอล นางมักกินเนื้อปลาดอลลี่แห้งนะ
แล้วเลย
ไว้เลยล่ะ เอาไปลูกไป กินหลายกินเก่งแท้
กินข้าวสองเทื่อ
ฮ้อน
ลงโดนอะไร
ฮ้อนปลาก็ฮ้อน ฮ้อนอากาศก็ฮ้อน
ลงลง
พี่น้องก็จะมาฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะจ้า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า
สบายดีเนาะ